พี่ครับตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ร้อยกว่าแล้วครับ
สี่ร้อยเรามีหน้าที่อะไรครับจุดที่หนึ่งนี่ก็
คัดกรองแล้วก็แนะนำการกรอกใบยินยอมครับ
ครับผม
ต้องเซ็นยินยอมใครที่ลงแอปพลิเคชันมาแล้วก็มากรอกใบยินยอมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พอพอแล้วก็จะคล่องตัวครับ ถ้าใครที่ลงมาแล้ว
ครับผม
แต่ถ้าใครยังไม่ลงมาจากบ้านก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะช่วยให้คำแนะนำครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ร้อยสิบห้านะครับตอนนี้ ครับผม ก็ดูบรรยากาศนะครับการ ตรวจ โควิด สิบเก้า ของอำเภอสูงเนินนะครับที่เราประเมินตัวเองแล้วว่าอาจจะอยู่ในจุดเสี่ยงนะครับ สำหรับไทม์ไลน์บางครั้งเราก็ไม่ต้องเน้นหลายนะครับไทม์ไลน์เพราะว่า ออกจากบ้านมาทุกที่เป็นจุดเสี่ยงหมดที่สำคัญที่สุดคือเราใส่หน้ากากอนามัยนะครับให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ครับสาธารณสุขอำเภอสูงเนินนะครับรพสตนะครับอสมนะครับ โรงพยาบาลสูงเนินนะครับก็ช่วยกัน คัดกรองนะครับผู้ที่มาตรวจ โควิด สิบเก้า นะครับจากรถพระราชทานนะครับที่อำเภอสูงเนินช่วงนี้ก็ ประมาณ จะเที่ยงแล้วนะครับให้บริการถึงเที่ยงนะครับประมาณ สามร้อยกว่าท่านนะครับจะสี่ร้อยแล้วนะครับก็ดูบรรยากาศ ของการคัดกรองนะครับ ของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อเราผ่านการคัดกรองแล้วนะครับก็ไม่ได้จะลงทะเบียนใช่ไหมครับ ตอนนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับคุณหมอ
ติดคิว ติดคิวลำดับคิวของการไปรับบริการต่อค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ตรงนี้ก็ไม่คุยกันนาน <laughs> ครับไม่ต้องกังวลนะครับบางท่านก็กังวลกับ ไทม์ไลน์ในการ แจ้งของภาครัฐนะครับสิ่งป้องกันที่ที่สุดคือการใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ป้องกันได้มากเลยนะครับ เพราะออกจากบ้านเราก็เป็นจุดเสี่ยงหมดเลยนะครับเพราะว่า นี่จะเป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็ไปเป็นจุดรับรอง เรามารอบเช้ารอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็สี่ร้อยสิบห้ารายแล้วนะครับ ตรงนี้ทำไมเอ่ยครับ
จุดรับหลอดค่ะ
รับหลอดเพื่อ
เพื่อเอาไปรอสวอปค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่จากไหนครับโรงพยาบาลใช่ไหม
โรงพยาบาลและสาธารณสุขอำเภอค่ะ
รพสตด้วยเนาะอสมด้วยนะครับก็ร่วมกันครับ
มีสสจด้วยค่ะ
ครับผม
อ๋ออ๋อของเขาที่นี่
สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดเดียวก็คือใส่หน้ากากอนามัยนะครับ นะครับ มาตรการเข้มเลยนะครับ
ฉีดยังคะ
อันนี้เขาก็ฉีดใส่กล้องด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ
เห็นไหม
ขยับมาเลยค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกจุดอะไรเนี่ย
อันนี้จุดตรวจแล้วค่ะ จุดสวอปค่ะ
อ่ะหันหน้ามา
จุดสวอปนะคะ สวอปเชื้อตรงนี้ค่ะ มีสองจุด อันนี้จะเป็นรถพระราชทาน
อันนี้เราใส่หลอดใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เออเราเขาเรียกว่าสวอปใช่ไหม
จุดสวอป
เขาจะหา
ตรงนี้เลยค่ะนี่จุดที่สี่จุดเก็บสิ่งตรวจค่ะ
อะไรนะ อ๋อ ก็ไม่กระพุ้งแก้มเราอะไรมันใช่ไหม
หาเชื้อ นะคะ
ก็เอาเขาเรียกอะไรนะ
ป้าย
ปลายปลายนะ
ป้ายในโพรงจมูก
ครับผมคุณนายนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ
ค่ะจะเป็นจุดรถพระราชทานนะคะ
ครับผม จุดเก็บสิ่งของไม่ใช่เรามารอบนึงนะครับตอนนี้ก็เราจะ ไม่ค่อยจนเท่าไหร่ก็คุยกับเจ้าหน้าที่บ้างนะครับ ปกติไม่ได้เข้มอย่างนี้นะครับวันนี้เราต้องเข้มหน่อยนะครับเพราะว่าอย่าประมาทนะครับ กาดเต็มร้อยใช่ไหมครับ อันนี้เรามีหน้าที่อะไรครับ
พ่นสเปรย์ค่ะ
ที่พลสเปรย์นะครับมาจากไหนครับเนี่ย
เออรพสตนาใหญ่
นายใหญ่เนาะ ครับเดี๋ยวป้องกันเต็มที่นะครับเนี่ยไม่ใช่มาจากดาวอังคารนะครับ โควิดนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ ท่านปลัดนะครับก็ไม่ประมาทนะครับปลัดไปทุกที่นะครับลงพื้นที่ตลอดนะครับ ก็มาตรวจนะครับ ท่านว่าที่ร้อยโทภูมินันท์พรทิวโชตินะครับปลัดรักษาการนายกเทศมนตรีนะครับ อันนี้เป็นรถพระราชทานนะครับ คุณพี่ครับรถคนนี้หนึ่งครับรถนี้เราทำไมครับขั้นตอนสุดท้าย
นะครับ
นี่ครับมารถนี้เรือคือ
อ๋อสวอปครับ จุดสวอปครับ
จะบอก ครับ
ครับผม
อ๋อเป็นจุดสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับเราก็รบกวนเขานะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือพี่น้องชาวสูงเนินต้องป้องกันตัวเองนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับไทม์ไลน์ต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแต่ว่ามันไม่สำคัญเท่าตัวเรานะครับเราต้องป้องกันตัวเราเองนะครับ ดีที่สุดนะครับ ออกจากบ้านนี้เป็นจุดเสี่ยงหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับป้องกันตัวเองดีที่สุดนะครับ
ขณะนี้นะครับก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวพอ สองนาฬิกา นะครับ
ปิดคลิปหน่อยครับ
รถศิวันิรภัยพระราชทานก็จะ
ฝากอะไรชาวบ้านหน่อยไหมครับ
นะครับ
ตอนนี้ครับ
เอ่อ
ท่านที่
ช่วงนี้อยู่บ้านไปก่อนนะคะแล้วก็เอ่อดูแลตัวเองดีๆใส่หน้ากากนะคะ
มาไม่ทันยังไง นะครับครอบครัวของท่าน ที่จะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรวจนะครับในวันต่อไปนั้นนะครับขออนุญาตนำเรียนว่า
พยายาม พยายาม work from home ค่ะ ถ้าเกิดมีมีมีงานทำก็
ที่สนามหน้าสารกลางจังหวัดนครราชสีมา
ยังไม่อยากให้ไปไหนนะคะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่า
นะครับ จะมีการตรวจทุกวันจนถึงวันที่
มัน มีมากมายขนาดไหนอะค่ะ
ครับผม
สอง
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พฤษภาคม